ข้าวไทยในสัญญา 100,000 ตัน เสียงสะท้อนของชาติผู้ให้ โอ้โห พี่น้อง ข่าวนี้ไม่ใช่เล่น ๆ นะ สิงคโปร์ ประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความฉลาดรอบด้าน เรื่องระบบจัดการเป๊ะสุดในเอเชีย ถึงกับเซ็นสัญญาซื้อข้าวจากไทย สูงสุด 100,000 ตัน ภายใน 5 ปี ฟังดูเหมือนแค่ตัวเลข แต่เบื้องหลังมันคือศรัทธาทางอาหารที่ชาติทั้งชาติอย่างสิงคโปร์วางใจให้ไทยดูแลท้องของเขา นี่ไม่ใช่ข้อตกลงเล็กๆ ระดับบริษัท แต่มันคือสัญญาระดับรัฐบาลต่อรัฐบาล ความร่วมมือประเทศที่สะท้อนว่าไทยยังเป็นเสาหลักของความมั่นคงทางอาหารในภูมิภาคนี้แบบเต็มตัว ข้าวไทยไม่ใช่แค่ของกินนะพี่น้อง มันคือสัญลักษณ์ของความอุดม และความเป็นมิตรที่โลกเชื่อถือมานาน ลองคิดดูสิ สิงคโปร์เมืองที่ไม่มีพื้นที่ปลูกข้าวสักฝ่ามือ ต้องนำเข้าทุกอย่าง แต่กลับจับมือกับประเทศไทย ไม่ใช่แค่เพราะเรามีข้าว แต่เพราะเรามีคำมั่นว่าเราจะส่งของดีที่สุดไปให้เขา ข้าวไทยมันไม่ใช่แค่เมล็ดขาวขาวในจาน แต่มันคือพลังของคนไทยทั้งประเทศที่อยู่เบื้องหลัง ตั้งแต่ชาวนาที่เหงื่อหยดลงดิน จนถึงโรงสีที่คัดทุกเมล็ดให้หอมที่สุด แล้วอย่าลืมนะ พอข่าวนี้ออกมา ต่างประเทศหลายสำนักรีบรายงานทันที ทั้ง The Business Times ของสิงคโปร์เองยังเน้นเลยว่าภายในกรอบ 5 ปี แปลว่าเขามองระยะยาวกับเรา ไม่ใช่แค่ซื้อของทีเดียวแล้วจบ นี่คือสัญญาแห่งความไว้วางใจระหว่างสองชาติ ที่ต่างมีของดีและเห็นค่ากันอย่างแท้จริง พูดตรงๆนะ พอเห็นข่าวนี้เหมือนมีเสียงตะโกนขึ้นในใจว่า นี่แหละไทยแลนด์ ประเทศที่อาจจะมีปัญหาเยอะ แต่เวลาต้องยืนในเวทีโลก เราไม่เคยพลาดเรื่องคุณภาพชีวิตของมนุษย์ เราไม่ได้ส่งออกอาวุธ ไม่ได้ขายเทคโนโลยีสงคราม แต่เราส่งออกความอิ่มและความสุขให้ผู้คนบนโลกได้กินของดี มีคุณภาพ คนสิงคโปร์ไม่ได้แค่ซื้อข้าว แต่เขาซื้อความมั่นใจ ซื้อชื่อเสียง ซื้อความอบอุ่นที่ข้าวไทยมีอยู่ในตัว ถ้าใครเคยกินข้าวหอมมะลิร้อนๆ จะรู้เลยว่า กลิ่นมันมีความเป็นบ้าน ความเป็นชีวิต และความเป็นธรรมชาติที่ไม่มีที่ไหนในโลกเลียนแบบได้ บางคนอาจมองว่าแค่แสนตันมันไม่เยอะ เฉลี่ยแค่ 20,000 ตันต่อปีเอง แต่ลองมองอีกมุมสิ มันคือการเปิดประตูสู่ตลาดพรีเมียมที่สุดแห่งหนึ่งในโลก สิงคโปร์ไม่ใช่ประเทศที่ซื้อเพราะราคาถูก เขาซื้อเพราะไว้ใจคุณภาพ แล้วอย่าลืมว่าประเทศที่ไว้ใจคุณภาพของเรา คือประเทศที่ใส่ใจทุกรายละเอียด นี่มันคือ Soft Power ของไทยแบบแท้จริงเลย ไม่ต้องมีโฆษณา ไม่ต้องมีดารา แค่เมล็ดข้าวเมล็ดเดียว ก็สามารถทำให้ประเทศทั้งประเทศยอมเซ็นสัญญาได้ นี่คือความยิ่งใหญ่ของเกษตรกรไทยที่บางครั้งคนในประเทศยังไม่เห็นค่าตัวเองเลย ถามหน่อยเถอะ มีประเทศไหนในโลกที่คนทั้งชาติลงแรง ปลูกของกินที่เลี้ยงคนทั้งภูมิภาคได้บ้าง ไม่มี มีแต่ประเทศไทยที่ปลูกด้วยใจ แปรรูปด้วยความละเอียด และส่งต่อด้วยจิตวิญญาณแห่งการให้ ข้าวไทยไม่ใช่สินค้า มันคือพลังชีวิตของประเทศนี้จริง ๆ พี่น้องเอ้ย นี่แหละคือ Soft Power ที่พูดไม่หมดด้วยคำพูด แต่สัมผัสได้ด้วยกลิ่นหอมในทุกจานข้าวของโลกใบนี้ ประเทศไทยไม่ใช่แค่ผู้ส่งออกข้าว เราคือผู้ส่งออกความหวัง ความอุดมสมบูรณ์ และความเมตตาในรูปของเมล็ดเล็ก ๆ ที่ชื่อว่าข้าวไทย และข่าวนี้คือจุดเริ่มต้นของการกลับมาของข้าวไทยในฐานะพลังอ่อนที่แข็งแรงที่สุดในโลกอีกครั้ง
พี่น้องเอ๋ย ใครจะไปคิดว่าข้าวที่เรากินกันทุกวันนี่แหละ จะกลายเป็นอาวุธลับของประเทศเราในเวทีโลก ข่าวที่สิงคโปร์เซ็นสัญญาซื้อข้าวไทยสูงสุด 100,000 ตันใน 5 ปี มันไม่ใช่แค่เรื่องการค้า แต่มันคือการยืนยันว่าข้าวไทยคือ Soft Power ที่แท้จริง อ่อนโยนแต่ทรงพลัง ลองคิดดูสิ ข้าวเนี่ยอยู่กับเรามาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวด เกิดมาก็กินข้าว อยู่กับเขา ตายก็ยังต้องมีข้าวในพิธี ทุกลมหายใจของคนไทยมีข้าวอยู่ข้างใน แต่วันนี้โลกทั้งโลกกลับเริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในมือ ไม่ต้องแต่งเติม ไม่ต้องสร้างภาพ มันคือความเป็นไทยแท้ที่หอมตั้งแต่กลิ่น ยันจิตวิญญาณ ข้าวไทยไม่ใช่ของล้าสมัย ไม่ใช่ของโบราณอย่างที่ใครชอบดูถูกนะ มันคือแบรนด์แห่งความอบอุ่น ที่ฝรั่ง ญี่ปุ่น สิงคโปร์ หรือแม้แต่ยุโรปเอง เขารู้สึกถึงมันได้ทันทีที่ตักเข้าปาก ข้าวหอมมะลิไทยไม่ใช่แค่เมล็ดขาวๆ แต่มันคือกลิ่นแห่งบ้านที่ไม่มีที่ไหนในโลกเลียนแบบได้เลย โอ้ย คิดแล้วก็ขนลุก เพราะนี่แหละคือ Soft Power ของจริง ไม่ต้องมีเงินมหาศาล ไม่ต้องมีเทคโนโลยีสุดล้ำ แค่เรายืนอยู่บนสิ่งที่เป็นเรา ธรรมชาติที่อุดม คนที่อบอุ่น วัฒนธรรมที่ละเอียดอ่อน แค่นั้นก็เพียงพอจะทำให้โลกหันมามอง ข้าวไทยไม่ได้แค่ขาย แต่เล่าเรื่องได้ทุกคำที่กิน มันคือเรื่องราวของฝนที่ตกในทุ่งนา เสียงกบเขียดยามค่ำ กลิ่นดินหลังฝนแรก ความเหนื่อยของชาวนา ความภูมิใจของทั้งประเทศที่ได้ส่งต่อของดีไปถึงโต๊ะอาหารของโลก โอ้โห แค่คิดก็อยากยกมือไหว้เมล็ดข้าวทุกเมล็ดเลยจริงๆ และนี่คือสิ่งที่หลายประเทศทำไม่ได้ อินเดียมีข้าวบาสมาติ เวียดนามมีข้าวราคาถูก แต่ไม่มีใครมีกลิ่นความเป็นมนุษย์แบบข้าวไทย ข้าวไทยคือข้าวที่คนกินแล้วรู้สึกดี รู้สึกสงบ รู้สึกว่าชีวิตยังมีความหมาย โลกนี้มันโหดแค่ไหนก็เถอะ ขอให้ได้กลิ่นข้าวหอมไทยสักหน่อย ทุกอย่างมันเบาลงจริง ๆ พี่น้องรู้ไหม ตอนนี้ต่างประเทศเริ่มพูดถึง Thai Rice Culture แล้วนะ ไม่ใช่แค่เรื่องอาหาร แต่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคนกับธรรมชาติ ที่ประเทศอื่นเริ่มอยากเรียนรู้ เรากำลังกลายเป็นต้นแบบของวัฒนธรรมอาหารที่ยั่งยืนแบบไม่รู้ตัว และที่มันเจ๋งสุดคือ ข้าวไทยคือ Soft Power ที่เชื่อมได้ทั้งเศรษฐกิจและจิตใจ คนซื้อข้าวไทยไม่ได้แค่จ่ายเงิน แต่เขาซื้อความรู้สึก ซื้อความไว้วางใจ ซื้อคุณค่าทางใจที่มาพร้อมเมล็ดข้าวนั้นทุกครั้ง พูดให้แรงเลยก็ได้ นี่คือพลังอ่อนที่แข็งแกร่งกว่าอาวุธ เพราะในวันที่โลกแย่งน้ำ แย่งพลังงาน แย่งเทคโนโลยี ไทยเรายังมีของที่โลกต้องการมากที่สุด คืออาหารแท้จากแผ่นดินที่มีจิตวิญญาณ ลองคิดดูอีกทีสิ สิงคโปร์ไม่ต้องมาซื้อจากเราเลยก็ได้ เขามีเงิน มีเทคโนโลยี จะซื้อจากที่ไหนก็ได้ แต่ทำไมต้องเลือกไทย เพราะไทยมีสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ นั่นคือความอบอุ่นของมนุษย์ที่ซึมอยู่ในเมล็ดข้าวทุกเมล็ด และนี่คือสิ่งที่รัฐบาลไทยควรจะจับให้มั่น ทำให้ข้าวไทยเป็นเหมือนพาสปอร์ตทางวัฒนธรรมของประเทศ ส่งออกข้าว พร้อมส่งออกความเป็นไทย ส่งออกรอยยิ้มและความจริงใจไปทั่วโลก วันนี้เราต้องภูมิใจเถอะ ข้าวไทยกำลังเดินทางไปอยู่บนโต๊ะของผู้คนทั่วโลกอีกครั้ง มันไม่ใช่แค่การค้า แต่มันคือภารกิจของชาติผู้ให้ที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ จำไว้นะพี่น้อง Soft Power ไม่ได้อยู่ที่เสียงโฆษณา หรือแสงไฟในฮอลลีวูด แต่มันอยู่ในเมล็ดข้าวไทยที่หอมที่สุดในโลก อยู่ในมือของชาวนาไทยทุกคนที่ยังเชื่อในพลังของผืนดิน และถ้าใครถามว่า อะไรคือความยิ่งใหญ่ของประเทศไทยในศตวรรษนี้ คำตอบมันอยู่ตรงหน้าแล้ว อยู่ในจานข้าวหอมมะลิที่เรากินทุกวันนี้แหละ
โอ้โห พี่น้อง ตอนนี้โลกมันไม่ได้แข่งกันแค่เทคโนโลยีหรืออาวุธแล้วนะ เขาแข่งกันด้วยอาหาร ใครคุมอาหารได้ คนนั้นคุมโลกได้ และดูสิ สิงคโปร์ถึงกับเซ็นสัญญาซื้อข้าวไทย 100,000 ตันในกรอบ 5 ปี มันไม่ใช่แค่การค้าข้าวธรรมดา แต่มันคือดีลแห่งความเชื่อมั่นที่สะเทือนทั้งภูมิภาค พูดกันตรงๆนะ สิงคโปร์เป็นประเทศที่ฉลาดที่สุดในอาเซียนในเชิงเศรษฐกิจ เขาไม่ทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้า การที่เขาเลือกซื้อข้าวจากไทย ทั้งที่ซื้อจากใครก็ได้ในโลก แปลว่าเขาไว้ใจไทยสุดหัวใจ อะไรที่มันมากกว่าเงิน มันคือความเชื่อถือต่างหาก ลองมองลึกๆดูสิ ข้าวไทยไม่ใช่แค่เมล็ดพืช แต่มันคือระบบเศรษฐกิจที่ซ่อนอยู่ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่ชาวนา โรงสี ผู้ส่งออก จนถึงโต๊ะอาหารในต่างประเทศ ทุกคนคือฟันเฟืองที่ขับเคลื่อน Soft Power เชิงเศรษฐกิจ ที่โลกนี้เริ่มหันมามองแบบจริงจังแล้ว เพราะอะไรน่ะเหรอ เพราะในโลกที่อาหารเริ่มขาดแคลน ใครที่มีของจริง ใครที่มีแผ่นดินปลูกได้ ใครที่ยังพึ่งธรรมชาติได้ คนนั้นแหละที่แข็งแรงที่สุด แล้วไทยเราล่ะ มีทุกอย่างครบหมดแล้ว ทั้งฝน ทั้งน้ำ ทั้งดิน ทั้งใจของคนทำงานหนักเพื่อเลี้ยงคนทั้งภูมิภาค ข่าวสิงคโปร์ซื้อข้าวไทย 100,000 ตันนี่ มันคือสัญญาแห่งยุทธศาสตร์อาหารโลกแบบไม่เป็นทางการเลยพี่น้อง นี่คือข้อตกลงที่ทำให้ไทยกลายเป็นผู้คุมจังหวะอาหารในภูมิภาคอาเซียนอย่างแท้จริง ถ้าเรารู้จักใช้จังหวะนี้ให้เป็น ไทยสามารถกลายเป็น food power ของเอเชียได้เลย แต่เดี๋ยวก่อน อย่าคิดว่ามันง่ายนะ เพราะเบื้องหลังการค้าข้าว มันมีสงครามราคาที่ดุเดือด เวียดนาม อินเดีย พม่า แข่งกันลดราคาแข่งกับเรา แต่สิงคโปร์เลือกเรา เพราะเขารู้ว่าของไทยคุณภาพดีกว่า เสถียรกว่า และเชื่อถือได้กว่า นี่แหละเศรษฐกิจแห่งความไว้ใจที่เงินซื้อไม่ได้ พูดให้แรงอีกที ข้าวไทยไม่ใช่สินค้าทั่วไป มันคือสัญลักษณ์ของความเสถียรแห่งชาติ ใครที่กินข้าวไทย เขากำลังบอกว่า ฉันไว้ใจประเทศไทย และนั่นคือพลังที่น่ากลัวที่สุดของ Soft Power ทางเศรษฐกิจ เพราะมันค่อยๆซึมเข้าสู่ระบบโดยไม่ต้องใช้กำลังแม้แต่นิดเดียว พี่น้องลองคิดภาพตามนะ ถ้าวันหนึ่งไทยสามารถขยายดีลแบบนี้ได้อีก ขายให้สิงคโปร์ มาเลเซีย บรูไน ญี่ปุ่น หรือแม้แต่ตะวันออกกลาง เราจะไม่ได้แค่ขายข้าว แต่เราจะขายระบบเศรษฐกิจที่ตั้งอยู่บนความเชื่อมั่น ไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางอาหารโลกโดยธรรมชาติเลยทันที ข้าวคือจุดเริ่มต้น แต่สิ่งที่มันซ่อนอยู่คือโมเดลเศรษฐกิจใหม่ ที่ผมอยากเรียกว่า Trust Economy เศรษฐกิจแห่งความไว้ใจ เพราะในวันที่โลกไม่แน่ใจในดอลลาร์ ไม่มั่นใจในพลังงาน และไม่เชื่อมั่นในผู้นำมหาอำนาจ ประเทศไทยกลับเสนอสิ่งที่โลกต้องการที่สุด คือเสถียรภาพและความซื่อสัตย์ในอาหาร และอย่าลืมนะ พลังของข้าวไทยมันไม่ได้อยู่แค่ในตลาดส่งออก แต่มันกำลังกลายเป็นเครื่องมือทางการทูตอีกด้วย ประเทศไหนอยากได้ข้าวคุณภาพดี เขาต้องเข้ามาคุย ต้องเข้ามาสร้างสัมพันธ์กับไทย นี่คือวิธีที่ประเทศเราต่อรองด้วยรอยยิ้ม ไม่ต้องถือปืน ไม่ต้องข่มใคร แค่ถือจานข้าวก็มีอำนาจแล้ว โอ้ย แค่คิดก็ภูมิใจแทบระเบิดอกอะ่ะ เพราะนี่คือพลังที่เราเคยมี แต่ไม่เคยรู้ตัว เราไม่ได้จน เราไม่ได้อ่อนแอ เราแค่ไม่รู้ว่าของดีในบ้านเรานี่แหละ คือทรัพย์สินล้ำค่าที่สุดในศตวรรษที่โลกกำลังหิวโหย
สิงคโปร์ไม่ได้แค่ซื้อข้าว เขากำลังซื้อความมั่นคงทางใจ จากประเทศที่มีหัวใจของความอุดมสมบูรณ์อย่างไทย และในขณะเดียวกัน ไทยก็ได้ซื้อศักดิ์ศรีใหม่ คืนกลับมาในเวทีโลก ศักดิ์ศรีของชาติผู้ให้ที่ไม่ต้องใช้กำลัง แต่ให้ด้วยใจ พี่น้องครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องดีของวันนี้ แต่มันคือการวางรากฐานเศรษฐกิจใหม่ของไทย ที่ตั้งอยู่บนความจริง ความไว้ใจ และความอุดมของผืนดิน หากรัฐบาลรู้จักต่อยอดให้ถูก ไทยจะไม่ใช่แค่ประเทศผู้ส่งออกข้าวอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นผู้คุมจังหวะอาหารของโลกอย่างแท้จริง และนั่นแหละคือจุดที่โลกจะต้องเงียบ เพราะเมื่อใดที่ไทยพูด โลกจะฟัง เพราะเรามีของกินที่โลกต้องพึ่ง
โอ้โห พี่น้อง ใครจะไปคิดว่าข้าวที่เรากินกันทุกวัน จะกลายเป็นอาวุธลับของไทยในเวทีการทูตโลกได้จริงๆ ข้าวสิงคโปร์ซื้อข้าวไทย 100,000 ตันในกรอบ 5 ปี มันไม่ใช่แค่การค้าระหว่างสองประเทศ แต่มันคือการทูตผ่านจานข้าว ที่ส่งกลิ่นหอมไปทั่วโลก นี่แหละ พลังอ่อนที่แข็งที่สุดของชาติไทย สมัยก่อน ใครพูดถึงการทูต เราจะนึกถึงโต๊ะประชุม สูทเนียบๆพูดจาเป็นทางการใช่ไหม แต่ตอนนี้โลกเปลี่ยนแล้ว ประเทศไหนที่ทำให้คนอิ่มได้ ประเทศนั้นมีอำนาจแบบไม่ต้องถือปืน แล้วใครล่ะ ที่ทำให้ทั้งเอเชียอิ่มได้ ไทยแลนด์ไงพี่น้องข้าวไทยนี่แหละ คือเอกอัครราชทูตเงียบ ที่เดินทางข้ามพรมแดนทุกวัน โดยไม่ต้องมีพาสปอร์ต ดูสิงคโปร์สิ ประเทศที่ไม่มีพื้นที่ปลูกข้าว แต่ฉลาดเลือกที่สุดในโลก เขาไม่ได้เลือกข้าวราคาถูกจากตลาด แต่เลือกข้าวไทย เพราะมันคือสัญลักษณ์ของความเชื่อใจ คุณภาพและความจริงใจของชาติเรา นี่แหละพลังอ่อนแบบไทยเนียนๆ ไม่ต้องโฆษณา ไม่ต้องแสดงแสงสีเสียง แต่กินปุ๊บ รู้ปั๊บว่านี่ของไทยแน่ และอย่าลืมว่าข้อตกลงนี้ไม่ได้จบแค่เรื่องอาหาร แต่ยังพ่วงไปถึงการร่วมมือด้านสุขภาพ ผู้สูงอายุ เทคโนโลยีสีเขียว และการค้าในอนาคตอีกเพียบ แปลว่า ข้าวกำลังกลายเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแบบครบวงจร จากนาไทยไปถึงนโยบายโลก พี่น้องครับ ในยุคที่โลกกำลังสั่นคลอน สงคราม ปัญหาพลังงาน โลกร้อน ประเทศใหญ่ๆ แข่งกันแย่งทรัพยากร ไทยกลับยืนอย่างสงบอยู่ตรงกลาง พร้อมส่งออกความอุดมสมบูรณ์ให้โลกได้กิน นี่แหละ การทูตแบบไทยแท้ ไม่ต้องใช้คำพูด แต่ใช้ข้าวแทนคำทักทาย ใช้รอยยิ้มแทนอาวุธ และใช้ความอิ่มแทนความกลัว ข้าวไทยคือเครื่องมือการทางการทูตที่ทรงพลังที่สุดที่เรามี แต่เราไม่เคยเห็นมันแบบนี้มาก่อน ทุกเมล็ดข้าวที่ส่งออกไป คือสารแห่งมิตรภาพที่บอกโลกว่า ไทยคือเพื่อนแท้ไม่ใช่คู่แข่ง ไทยคือประเทศที่อยากให้คนอยู่รอด ไม่ใช่ประเทศที่อยากได้เปรียบ พูดให้แรงเลยนะ ในขณะที่บางประเทศใช้พลังงาน น้ำมัน หรืออาวุธในการต่อรอง ไทยใช้ข้าวในการสร้างสัมพันธภาพ ฟังดูอ่อน แต่จริง ๆ มันแข็งมาก เพราะอาหารคือสิ่งที่มนุษย์ขาดไม่ได้ ใครที่ควบคุมอาหารได้ คนนั้นมีอำนาจที่ยั่งยืนกว่าการถือปืนพันกระบอกอีก แล้วข้าวไทยล่ะ มันไม่ได้แค่ทำให้คนอิ่มนะ มันทำให้ประเทศอื่นอบอุ่นใจ เวลากินข้าวไทย มันคือการสัมผัสถึงความอ่อนโยนของคนไทย ความใส่ใจของชาวนา ความซื่อสัตย์ของผู้ผลิต และความละเอียดของวัฒนธรรมที่แทรกอยู่ในทุกเมล็ดเฮ้ยนี่มันไม่ใช่สินค้า แต่มันคือจิตวิญญาณของชาติ คิดดูสิ ข้าวไทยไปอยู่ในโรงแรมระดับ 5 ดาวทั่วโลก ร้านอาหารไทยในนิวยอร์ก ปารีส โตเกียว เขาไม่ใช้ข้าวประเทศอื่นเลยนะ เพราะกลิ่นของข้าวไทยมันคือเอกลักษณ์ มันคือรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่บอกว่า นี่คือไทยแลนด์ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมโลกถึงจำเราได้แม้ไม่เห็นธงชาติ และตอนนี้เมื่อรัฐบาลเดินเกมเชิงยุทธศาสตร์ทำสัญญากับสิงคโปร์นี่แหละคือการวางหมากทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างแยบยลไทยไม่ได้แค่ขายของ แต่กำลังสร้างอิทธิพลทางจิตใจ ผ่านการเป็นแหล่งอาหารที่โลกต้องพึ่งพา อย่าลืมนะพี่น้อง การเมืองโลกวันนี้เปราะบาง ใครที่มีพลังอ่อนแบบไทย จะกลายเป็นตัวกลางสำคัญในอนาคต ข้าวไทยจะไม่ใช่แค่สินค้าส่งออกอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นเครื่องมือทางการทูตที่ใช้เปิดประตูประเทศอื่น ใช้สร้างพันธมิตร และใช้แสดงความเป็นผู้นำโดยไม่ต้องประกาศตัว เฮ้ย พูดแล้วขนลุก เพราะเรากำลังอยู่ในยุคที่ประเทศไทยสามารถเปลี่ยนสถานะจากผู้ขายข้าว ไปเป็นผู้กำหนดจังหวะของอาหารโลกได้จริง ๆ ถ้าเราบริหารให้ดี ยกระดับคุณภาพข้าวให้พรีเมียม พัฒนาแบรนด์ข้าวไทยให้เทียบเท่าไวน์ฝรั่งเศส หรือโกโก้สวิส วันนั้นแหละ ไทยจะไม่ใช่แค่ผู้ผลิต แต่เป็นอาณาจักรอาหารที่โลกต้องยอมค้อมหัว ข้าวไทยไม่เคยเป็นแค่พืช มันคือพลังศักดิ์สิทธิ์ของแผ่นดิน ทุกเมล็ดที่งอกขึ้นจากดินไทย มันมีพลังแห่งความเมตตา ความอดทน และความภูมิใจของชาติซ่อนอยู่ ข้าวไทยคือสิ่งที่โลกต้องการ และคือสิ่งที่คนไทยควรเชิดหน้าภูมิใจที่สุดในตอนนี้ เพราะวันนี้โลกจะไม่รู้ แต่กำลังอิ่มด้วยฝีมือของเรา ประเทศไทยผู้ปกครองโลกด้วยเมล็ดข้าวและรอยยิ้มที่ไม่มีวันหมด อ่ะ สแนปครับไว้ ในระหว่างผู้เราอาเซียมาได้ยังไง มาจากข้าวไทยนั่นเอง รู้ด้วยนะ